ไปตามความคืบหน้ากันหน่อยสำหรับเหตุปล้นร้านทองในห้างสรรพสินค้า ตอนนี้เนี่ยเท่าที่สืบทราบมาผู้ร่วมขบวนการเบื้องต้นมีทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน จับมาได้ สาม คนแล้ว แต่ว่าอีก สอง คนเนี่ยหนีข้ามไปสปปลาวแล้วนะคะ ตอนนี้มีการออกหมายจับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขออนุญาตปล้นนะครับ ปืน
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ แจ้งเหตุหน่อยค่ะ ค่ะ ที่ร้านทองจอหอค่ะ ค่ะ คนร้ายมีประมาณสี่ห้าคนค่ะชุดดำค่ะ กระบะค่ะ มุ่งไปทางถนนสุรละลายค่ะมีคนเจ็บอยู่สองคนค่ะ รถกระบะมิตซูบิชิค่ะมีอาวุธหนักด้วยค่ะ
หลบหนีไปทางถนนสุรละลายครับ
สองศูนย์วยี่สิบสี่วสามสี่ถนนสุราษฎร์ วสามสิบห้าเปลี่ยน
เอาทีนี้ถ้าผู้บริการก็ตั้งจุดตรวจจุดสกัดก็ว่ากันไป
นารายจากสองศูนย์
รายสองศูนย์เปลี่ยน
ได้นำกำลังวสามห้าวสี่สามวยี่สี่นี้ถนนสุราษฎร์
ครับ นารายสองศูนย์พร้อมกำลังตั้งจุดวสี่สามบริเวณถนนสุราษฎร์ยี่สิบสี่นี้
ตอนนี้หนึ่งสองหนึ่งตามคนร้ายครับ
เฮ้ยชิบหายแล้วตำรวจ เอาของกลางมานำเด้อของกลาง ของของ
วางกุญแจไว้บนหลังคารถ ก้าวออกมาจากรถช้าๆ ช้า เดินมาห่างตัวรถ เดินออกมา หยุดหยุด หมุนตัวไปทางซ้าย
ถ่ายคนพูด
ซ้าย
ถ่าย
ซ้ายช้าๆหยุด ซ้ายลงชายเสื้อขึ้น ใช้มือซ้ายดึงชายเสื้อขึ้น คุมหัวไว้ เอามือซ้ายจับไว้บนศีรษะ ถอยมา ช้าๆถอยไปอีก หยุด ขยับไปทางซ้าย สองเก้า อีก ขยับมาทางซ้ายเลยหยุด ถอยหลังมา ถอยไปอีกก้าวยาวๆดิไม่ร้องเหรอ หยุด คุกเข่าลง โอ้ดีไปเพื่อน เอาเงินไปแบ่งเมียกูด้วย คนดีรถออกมา
ชูมือออกมานอกตัวรถ
ถ้าไม่ออกมาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดคนในรถ จะนับหนึ่งถึงสามถ้าไม่ออกมาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดหนึ่ง สอง สาม จุดโล่ก็ไปเคลียร์รถ
ระวังท้ายกระบะเคลียร์ท้ายกระบะก่อนถึงรถกระบะต้องเคลียร์ท้าย ไปเลย ท้ายกระบะเคลียร์ ระวังระวังแคบหลัง
เปิดประตูดิไปเปิดประตูดิ
ในรถเคลียร์
เปิดประตู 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 เปิดประตูฟังคุณไหม
ครับ
ตัวมาจากข้างใน
ยัง
ตำแหน่ง รองสารวัตรปราบปรามสปจห
เหตุการณ์
จะมาสรุปเหตุการณ์ ในครั้งนี้ ผล ผลการปฏิบัติในครั้งนี้ กอง กำลังตำรวจของเราไม่ได้รับบาดเจ็บ
มีเหตุการณ์คร่าวๆคือมีมีคนร้ายกี่คน
เหตุการณ์คร่าวๆคือมีมีคนร้ายทั้งหมดห้าคนครับ
เออจับได้หนึ่ง
จับได้หนึ่งครับ
เหลืออีก
เหลืออีกสี่คนครับซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุวิ่งเข้าป่า
วิ่งเข้า บริเวณจุดข้างหน้า
บริเวณป่าจุดข้างหน้า
คนร้ายมีอาวุธ
คนร้ายมีอาวุธ
ครบมืออาวุธสงครามด้วย
ครบมือ อาวุธสงคราม เอ เค จำนวนหนึ่งกระบอก
โอเค เอาวิ่งกลับ มือลง วิ่งกลับวิ่งกลับดู นะครับ ตัด
แจ้งหน่วยไล่ล่านะครับ แม่แม่ ในการจับกุมด้วยครับ
เร็ว
ไปดิ ปีก
อ่ะ
ปีก
อ่ะคราวนี้ฟัง
ปีกปีก
sniper ซ้าย ปีกซ้าย อ่าเอาปืนออกมาเอาปืนออกมาเอาปืนออกมานำแถวไม่ต้องวิ่งนะครับ นำแถวไป อ่าอันนี้ ไล่ล่าไล่ล่าเอบีเดี๋ยวก็ ไปมาก่อนวางกำลัง อ่านำมา เราเข้าพื้นที่นะครับอาวุธ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ตึงเครียดครับ
ตึงเครียดตึงเครียด
หนี ไล่ล่าปีกซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้าระยะ ยี่สิบ เมตรเคลื่อนที่
ไล่ล่าปีกซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ยี่สิบ เมตรเคลื่อนที่
เคลื่อนที่
ตอนนี้สองสามเสี่ยวล้อมไปหมดแล้ว สองสองศูนย์เรียกนาราย นารายเปลี่ยน อันนี้ทางการวยี่สิบเพิ่มไปแล้วหนึ่งรายเปลี่ยน ยี่สี่นี้วยี่สิบผู้ต้องหาเพิ่ม
เสียงปืนสิบสองนาฬิกา
หนึ่งรายเปลี่ยน จับได้ตอนไหนสรุปด้วยสรุปด้วยจับได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่กำลังพลจะได้รู้ ซ้ายจับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งหนึ่งคน รับพร้อมเราเสริมรับตัวด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่จับกลุ่มเลย
จากนารายหนึ่งขอกำลังเสริมรับตัวผู้ต้องหา
พี่ระวังขวา
ด้านปีกซ้าย
ใช่ปะ อีกใส่
นาลายหนึ่งขอกำลังสนับสนุนรับตัวคนร้ายบริเวณปีกซ้ายด้วยเปลี่ยน
เขาด้วยไปแล้วแจ้งเขาด้วยเขาจะรู้
ไล่ล่าปีกซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างหน้าระยะ ยี่สิบ เมตรเคลื่อนที่
ไล่ล่าทางซ้ายเคลื่อนที่ไปยี่สิบเมตรเคลื่อนที่
เห็นกูบ่นี้
ตำรวจคนร้ายซ้ายมือ ยกมือขึ้น
ไม่ว่าบ่เห็นนะ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนี่คือเจ้าที่ตำรวจ
เป่าอีกแล้ว
ลุกขึ้น เตรียม พวกคนร้าย พวกคนร้ายสิบสองนาฬิกา ลุกขึ้น ลุกขึ้น
จับลูกเองสิครับคุณตำรวจ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ได้ถาม
ขอความร่วมมือด้วย
การเป่าควบคุมตัวเลย
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมา ยกมือขึ้นด้วยอาวุธอาวุธ วางปืนลง สั่งต่อสั่งต่อนะสั่งต่อนะ ผมเห็นมัน วางอาวุธลงคนร้ายวางอาวุธลง วางอาวุธลง เห็นเห็นมั้ย
หันหลังไป ถอดเสื้อ
ขยับไปทางด้านซ้าย สิบเก้า ขยับไปทางด้านซ้ายซ้ายมือตัวเองอะ ขยับไปทางด้านซ้าย ขยับไปทางด้านซ้ายสิบเก้า
ได้ยินแล้วใช่ไหม
ขยับไปทางด้านซ้ายสิบเก้าขยับไป ไปที่เจ้าที่สามารถมองเห็นได้ ขยับไป ขยับไปอีก
ผมไม่เห็นทาง
อยู่ทุกคนที่ นั่งลงนั่งคุกเข่า สั่นต่อนะ ถูกอาวุธแล้ว ผมเบอร์มือปืน
กำลังเสริมครับกำลังเสริม
ห้อนแล้ว เห็นอยู่ใน ตอนหมด ตอนหมด เรื่องใจหมด ดี
ออกมาออกมา สี่แปดแปดเดี๋ยวเถอะ
เตรียมการแน่